วันนี้ เป็น วันที่เรามามอบบ้านให้กับ ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้พิการนะคะเป็นโครงการที่อบจ.เราได้ จัดตั้งร่วมกันกับสปสช.เราเองก็ได้มองเห็นถึงความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ ปุ้ยเห็นความสำคัญก็คือโครงการ ตัวนี้นะคะที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวบ้านของเราโดยแท้จริงเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ที่เข้าไม่ไม่ถึงสวัสดิการต่างๆนะคะโดยเฉพาะ ผู้ที่ด้อยโอกาสผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยเป็นกลุ่มที่เปราะบางจำเป็นที่ต้องได้รับการดูแล อย่างเร่งด่วนนะคะ โดยเฉพาะ กองทุนฟื้นฟูเนี่ย ของอบจ.นะคะของจังหวัด จริงๆแล้วโครงการของเราเนี่ยก็จะมองเห็นในเรื่องของ การให้ความช่วยเหลือต่างๆเมื่อเรามีความพิการหรือว่าด้อยโอกาสต่างๆเราก็จำเป็นที่จะต้องลงมาดูพ่อแม่พี่น้องของเราเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ที่อบจมาทำบ้านให้มีความ
โอ้ดีใจมากครับขอบคุณทางหน่วยงานมากๆเลยครับ ถ้าไม่มี ทางหน่วยงานนี้มาก็โอ้เย่เลยครับหลังสูงก็เย่มาก เลยทีนี้ขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งผู้ใหญ่บ้านอบตทุกอย่างเลยครับทั้งหน่วยงานทั้งจังหวัดนี่ครับนี่ครับ
ขอบคุณทุกคนทุกคนนี่แหละ
ครับ นี่
เรามีความรู้สึก
ครับมีความรู้สึกครับเนี่ย
แล้วก็ รู้สึกตอนนี้ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับก็เออดีดีขึ้นมากเลยเลยครับดีขึ้นมากมากเลยครับทางหน่วยงานจัดมาให้เออผมก็เออขอบคุณมากมากครับ
เราอยู่กับใครนี่
ก็อยู่สองคนตายายแล้วลูกเขาก็พอนั่นเขาก็ไปหาทำงานพอพอได้ช่วยเหลือจากเขาเล็กๆน้อยๆต่อเดือนพอได้จากเงินคนแก่อะไรไปนี่นะครับก็พออยู่ได้ครับต่อเดือนต่อเดือน
อ๋อยายไม่ต้องขึ้นบันไดแล้ว
ครับ โอ้ยเมื่อก่อนก็ต้อง กว่าจะขึ้นถึงก็ตอดกันขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยเลยครับนี่โอ้พอโว้ขอบคุณมากๆเลยครับ